สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะะคุณครูนะคะชื่อคุณครู PANJAPORN S. สอนพูด หรือเรียกว่าครูแป้งครูปันก็ได้ค่ะ ซึ่งเด็กๆหอวังปทุมธานีรู้จักกันดีนะคะ ก็ครูต้องขอออกตัวก่อนเนาะว่าครูเองเนี่ยเป็นครูแนะแนวก็จริง แต่ว่าเป็นครูแนะแนวที่สอนในเอ่อเป็นครูประจำชั้นของม สาม และเคยสอนม ห้า แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่ครูขึ้นมาม หก ซึ่งก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับนักเรียนม หก ปีนี้ด้วยนะคะม หก ปีนี้มีความพิเศษหรือความ ความน่าสงสารอะไรบ้างเนาะพูดถึงความพิเศษก่อน เพื่อพูดถึงความพิเศษก็คือปีนี้นะคะนอกจากเราเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างแล้วเรายังมาพร้อมกับคำว่ายุคโควิดนะคะแล้วความพิเศษก็ต้องตามมาด้วยความน่าสงสารก็คือเด็กๆเนี่ยมีความน่าสงสารหลายๆอย่างเช่นในโรงเรียน หนูก็ถูกลดกิจกรรมเนาะม หก แทนที่ในความรู้สึกเป็นปีสุดท้ายแล้วเป็นพี่โตแล้วจะได้ทำกิจกรรมต่างๆที่แบบเป็นการอำลาเนาะอำลาสถาบันแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขกับเพื่อนๆตรงนี้โควิดก็เข้ามาแทรกแซงทำให้หนูๆเนี่ยได้ลดเวลาตรงนี้ลงไปเปลี่ยนเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B นะคะทำให้เวลาเรียนน้อยลงด้วยเนาะเด็กๆปีนี้ น่าสงสารอีกอย่างเลยก็คือระบบการเข้ามหาวิทยาลัยที่ยังไม่แน่นอนนะคะก็คือระบบ ที แคท ของเรานั่นเองซึ่งจากการที่ครูศึกษานั้นเขายังคงประชุมและยังไม่สรุปมติแต่มีสิ่งที่ปรับเปลี่ยนคร่าวๆเนาะปรับเปลี่ยนคร่าวๆเช่นในเรื่องของการยุบห้ารอบเนี่ยเหลือเป็นแค่สี่รอบแล้วก็เพิ่มระบบของ ที แก ที นะคะสำหรับเด็กที่จะไปสอบในยื่นในรอบของ Portfolio และรอบโควตาซึ่งทุกอย่างที่ครูพูดมาเนี้ยก็ล้วนแต่สำคัญหมดเลยนะคะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเลยแต่มีสิ่งหนึ่งเนาะไม่ว่าจะผ่านอะไรก็ตามเรายังคงเจอมันอยู่นั่นก็คือการสอบ แกด นั่นเอง ครูก็ต้องขอออกตัวอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันว่าครูเองเนี่ยเป็นยุคของการสอบ โอ เน็ต และ เอ เน็ต ของปีสุดท้ายเนาะครูก็เลยยังไม่เคยเจอหรือเคยได้สอบข้อสอบ แกด นะคะเท่าไหร่นักแต่ในปีนี้ครูแป้งขึ้นมาอยู่ม หก แล้วก็อยากจะ แชร์แล้วก็อยากจะสอนหนูนะให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำ แกด ตัวเนี้ยให้ได้คะแนนดีขึ้นนะคะซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าปีนี้มีการท้าทายอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าใครนะนักเรียนหอวังปทุมธานีคนใด สอบได้คะแนน แกด นะรวมทั้ง ตัว แกด ธรรมดาคือ แกด เชื่อมโยงและ แกด ภาษาอังกฤษคะแนนรวมกันเนี่ยได้มากกว่าสองร้อยยี่สิบมารับรางวัลกับครูได้เลยนะคะซึ่งถ้า สอบได้เยอะเกินไปก็อาจจะไม่เจอหน้าครูในโรงเรียนเอาล้อเล่นไม่ใช่นะคะ ก็คือเทอมเนี้ยเราจะมาคุยเรื่อง GAT เชื่อมโยงกัน ซึ่ง GAT เชื่อมโยงเนี่ยความพิเศษของมัน เด็กๆเห็นแล้วเนาะ GAT นะคะ GAT ความพิเศษของมันคือคะแนนของมันเนี่ยเต็มถึง สามร้อย คะแนนนะคะ GAT เชื่อมโยงและ GAT ภาษาอังกฤษนั่นเอง GAT เนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะ GAT ย่อมาจากอะไร ชื่อเต็มของมันนะคะ ชื่อเต็มของมันก็คือ General Aptitude Test นะคะ แปลตามตัวนะคะก็คือการวัดศักยภาพการเรียนนะคะในมหาวิทยาลัยให้ประสบความสำเร็จ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือ GAT เชื่อมโยงกับ GAT ภาษาอังกฤษชัดเจนเลย GAT เชื่อมโยงเนี่ยเราจะชอบเรียกกันว่า GAT ไทยเนาะแล้วอีกอย่างก็คือแบ่งเป็นสองส่วนเนาะอีกตัวหนึ่งคือ GAT Eng หรือ GAT ภาษาอังกฤษสองตัวนี้รวมกันคะแนนเต็ม สามร้อย คะแนนนะคะ เรามาดู GAT ตัวแรกนะคะ GAT เชื่อมโยงเนี่ยในส่วนของ GAT เชื่อมโยงหรือ GAT ภาษาไทยนั้นนะคะ เราจะมาวัดในส่วนของความสามารถนะคะในการอ่านการเขียนนะคะ การคิดเชิงวิเคราะห์ แล้วก็การแก้โจทย์ปัญหา ตัวนี้ครูพูดไปแล้วเนาะว่าคะแนนของมันเนี่ยเต็มถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ๊ะ เมื่อกี้ครูแป้งพูดว่า สามร้อย สามร้อย เราจะแบ่งเป็น GAT เชื่อมโยงหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ GAT ภาษาอังกฤษอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ รวม สามร้อย คะแนนเต็ม เด็กหอวังปทุมธานีจะทำวิชาอะไรได้มากกว่ากันนะคะ มั่นใจเลยว่าไม่ใช่ GAT ภาษาอังกฤษแน่นอน <laughs> เราก็เลยจะต้องมาสู้ในตัวของ GAT เชื่อมโยงให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนเต็ม โดยการที่บอกไปแล้วว่าเรียนพร้อมครูแล้วไปพร้อมกัน เราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ มีปัญหาอะไรตรงไหนก็สามารถทักทายหรือถามมาในแชทหรือ Facebook อะไรก็ได้นะคะ มาพูดถึงตัวแรกก่อน GAT เชื่อมโยงนะคะ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ใน GAT ข้อสอบ GAT นั้น มีเด็กๆเคยถามครูว่าครูแป้ง หนูอ่ะไม่เก่ง ไม่เก่ง GAT เชื่อมโยงเลย หนูจะทำตัวภาษาอังกฤษให้ได้เต็ม แล้วอีกอีกครึ่งหนึ่งอยู่นี้ไม่ทำได้ไหม คือเราอ่ะลูกเวลามีเทคนิคหรืออะไรต่างๆ ในยงยูทง YouTube เราก็มี เราสามารถไปหาข้อมูลตรงนั้นน่ะ เพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของเราได้ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราทำไม่ได้เนาะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป หนึ่งเทอมนี้ เอาเป็นว่าฝึก GAT เชื่อมโยงเนาะ แล้วกลับบ้านไปก็ไปค่อยไปฝึก GAT Eng GAT ภาษาอังกฤษให้มันพัฒนามากขึ้น ครูภาษาอังกฤษโรงเรียนเราก็หลายคนก็หนูอาจจะไปให้เขาช่วยติวช่วยพัฒนาช่วยเสริมอะไรหนูก็ได้นะลูกนะ ข้อสอบ GAT ครูพูดไปแล้วคะแนนเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีความยาวถึง หนึ่งถึงสอง หน้ากระดาษ โหดไหมคะ โหดมาก ลำพังโจทย์แค่บรรทัดสองบรรทัดยังจะเป็นลมกันแล้ว อันนี้เจอเจอโจทย์หนึ่งหน้าหน้าครึ่งถึงสองหน้านะคะ เป็นลมกันพอดีนะลูกนะ คือโจทย์ ส่วนมากแต่ละปีเขาจะให้มาทั้งหมดสองบทความเนาะ ประมาณนี้นะคะสองบทความแล้วให้หนูวิเคราะห์ตีโจทย์นะคะว่าอะไรคือใจความสำคัญอ่านทุกแผ่นอ่านทุกหน้าแล้วก็อ่านทุกใจความสำคัญอ่านทุกบรรทัดไม่มีการผ่านไม่มีการย่อความอะไรทั้งสิ้นนะคะลูกอ่านทุกบรรทัดแล้วจะทำให้ได้คะแนนเต็มเองนะคะต่อไปในแต่ละบทเนี่ยจะมีคำที่เป็นตัวหนาข้อสอบนะคะลูกเขาจะทำตัวหนามาให้เลยซึ่งตัวหนานั่นแหละสำคัญก็คือเป็นตัวที่จะทำให้หนูอะ อิงว่าไอ้ตัวนี้สำคัญหนูก็จะโฟกัสว่าตัวนี้ส่งผลกับอะไรเชื่อมโยงกับอะไรบ้างแล้วมันก็จะออกมาเป็นรหัสคำตอบนะคะลูกต่อไปก็ เมื่อเราเห็นเป็นใจความสำคัญต่างๆแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวนั้นน่ะมาวิเคราะห์นะคะมาวิเคราะห์สรุปว่าอะไรเชื่อมโยงกับอะไรแล้วแปลงออกมาเป็นรหัสซึ่งรหัส ซึ่งรหัสที่ที่ใช้ในการตอบคำถามเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามตัวนะคะแล้วก็ตอบได้ไม่เกินข้อละสี่คำตอบนะคะ ส่วน ท่องไว้เลยจำไว้เลยทุกครั้งเวลาสอบ แกด นะคะสอบได้ครั้งเดียวนะเด็กๆม หกสอบ แกด ตอบถูกได้คะแนนตอบผิดติดลบไม่ตอบเลยได้ศูนย์ฉะนั้นเราจะเลือกตอบหรือไม่ตอบจ๊ะ อ่ะ <laughs> เด็กๆหอวังก็เลยตอบว่าไม่ตอบดีกว่าค่ะอ่าไม่ได้นะลูกตัวนี้มีไว้ทำไมครูคิดว่าเขามีเพื่อไว้ดักเด็กที่จะตอบมั่วหมายความว่าถ้าเรามั่นใจเราตอบไปเลยนะลูกนะส่วนข้อไหนไม่ชัวร์เว้นไว้นะคะเว้นไว้ถ้าตอบผิดมันจะติดลบแล้วมันทำให้คะแนนหนูอะ ถูกหักลงไปเนาะมันก็จะมีมีผลที่ที่ไม่ดีนะคะลูก นี่คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นในลักษณะของข้อคำถามแล้วมันก็จะให้ ที่เป็นตัวหนาลูกเป็นตัวหนานี่คือเป็นลักษณะของข้อคำถามทั้งหมดนะคะเดี๋ยวครูจะเดี๋ยวครูจะชี้ให้ดูว่าว่าข้อคำถามที่เขาไฮไลท์มามันเป็นยังไงเนาะ ลักษณะของข้อคำถามส่วนมากเขาจะเนี่ยเป็นคุณภาพคุณภาพอะไรตัวนี้ที่เขาเป็นคำหนานะคะ ตัวนี้แหละที่จะวัดว่าเราอ่ะจะสนใจประโยคนี้เชื่อมไปยังประโยคนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งการฝนรหัสนั้นการฝนรหัสนั้นก็จะดูว่าเราเนี่ย เป็นทั้งหมดสี่ สี่ช่องนะคะซึ่งเราจะฝนรหัสทั้งหมดสามตัวอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะลูกนะ มีทั้งหมดสามตัว คือครูจะพูดว่ายังไงดี ความยากมันอยู่ที่การที่เราจับใจความจากสิ่งหนึ่งไปยังสิ่งหนึ่งสิ่งนี้ เป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่าส่งผลกับอีกสิ่งหนึ่งหรือเปล่าถ้ามันส่งผลมันจะออกมาเป็นรหัสนี้นี้นี้นะคะซึ่งตัวรหัสหรือข้อมูลที่จะใช้ในการตอบคำถามเดี๋ยวครูจะมีสอนในคลิปถัดไปเนาะวันวันนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะคะ ซึ่งตอบเมื่อกี้นะคะเป็นในส่วนของ GAT เชื่อมโยง ต่อไปมาดู GAT Eng GAT Eng อ่ะครูไม่สามารถที่จะสอนหนูได้จริงๆก็คือถามว่าครูเรียนมาไหมภาษาอังกฤษเรียนลูก แต่ว่าในความแม่นยำของครูคือครูก็ไม่อาจที่จะครูกลัวครูสอนแล้วมันมีตรงไหนที่มันไม่ชัดเจนหรืออะไรเงี้ยทำให้หนูจำจำในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องไป ฉะนั้นหนูไปฝึกเองแล้วก็ไปให้อาจารย์ภาษาอังกฤษช่วยติวจะดีกว่านะคะ เทอมนี้ครูขอเน้นในเรื่องของ GAT เชื่อมโยงก่อนนะลูกนะ ในส่วนของ GAT ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปรนัย สี่ และ หก ตัวเลือก ซึ่งแล้วแต่แต่ละปีเนาะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อ ชัดๆเลยอังกฤษเขาจะเน้นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะเน้น speaking and conversation แล้วก็ vocabulary แล้วก็ structure and writing ง่ายๆ ก็คือโครงสร้างกับการเขียนแล้วก็การอ่านนะคะ ทุกอย่างที่หนูเรียนมานั่นแหละลูก ที่หนูเรียนม หก มานะคะ มารวมหมดเลยตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก ฝึกนะคะ อ่านคำศัพท์เยอะๆ ก็จะช่วยได้นะลูกนะ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างเห็นไหมมันจะต่างมันจะต่างกับ GAT เชื่อมโยง คือ GAT เชื่อมโยงเขาจะใส่เป็นรหัสใช่ไหมลูก แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะใส่เขาจะใส่เป็นตัวเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ให้หนูให้หนูฝนนะคะ เหมือนกัน ตัวนี้ครูอ้างอิงมาจากเว็บไซต์เนาะนะคะ คือหนูสามารถไปย้อนดูที่เป็นตัวอย่างหรือคลิปวิดีโอต่างๆนะที่เกี่ยวกับการสอบพวกนี้ได้ ตัวที่เป็นเป็นลิขสิทธิ์หรือที่เขาไม่ให้เผยแพร่นี้ครูก็ยังไม่กล้าไม่กล้าหยิบมามาอัดวิดีโอ เพราะว่ามันไม่ใช่ของครู อันนี้ครูก็เลยอ้างอิงมาจากเว็บไซต์นะคะว่าว่าครูได้ไปไปคัดลอกตรงนี้มาเพื่อให้หนูหนูได้ได้ดูเป็นข้อมูลนะคะคำถามข้อนี้ GAT สำคัญอย่างไร สอบหรือไม่สอบ หรือหนูไม่อยากสอบอะไรยังไง ครูจะขอสรุปสั้นๆ ง่ายๆนะคะว่า ถ้าเราอ่ะมั่นใจว่ามั่นใจนะ ต้องย้ำว่ามั่นใจ มั่นใจว่าตัวเราเองเนี่ย ยื่นรอบ port รอบ port ก็คือรอบแรกนะคะ ยื่นรอบ port กับรอบโควต้าติดแน่นอน เราไม่จำเป็นต้องสอบ GAT นะคะ แต่ร้อยทั้งร้อยครูจะไม่เชียร์หรือไม่สนับสนุนว่าให้มั่นใจเข้าใจไหมคือบางทีอ่ะลูกบางทีตัวเราเองอ่ะก็ยังไม่รู้เลยยังมีความลังเลอยู่ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเปิดให้สอบเราก็ควรสอบมันเสียเงินวิชาละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเองนะคะ GAT เนี่ยเสียแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทสอบเป็นคะแนนติดตัวหนูไปถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้สอบแล้ววันหนึ่งในวันที่หนูรู้สึกว่า ตอนนี้มันยังไม่โอเคในคณะที่เราเลือกมารอบหนึ่งรอบสองแล้วปรากฏว่ารอบสาม admission เนี่ยเขาต้องการคะแนน GAT กับ PAT แล้วตัวหนูเองไม่ได้สอบ เสียดายไหมลูก เสียดายและเสียเวลาด้วยนะ พอหนูไม่มีคะแนนหนูก็ไม่สามารถยื่นได้นะคะ พอยื่นไม่ได้หนูก็ต้องรอหนึ่งปีเพื่อไปสอบในปีถัดไป หนูจะสอบ GAT ในปี หกสี่ เพราะหนูอ่ะเป็นเด็ก หกสี่ ฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีวางแผนให้ดีอะไรที่ศึกษาด้วยตัวเองได้ก็ศึกษานะคะ ซึ่งคะแนนก็จะติดตัวหนูไปและมีผลถึง สอง ปีนะคะ การที่เราถามว่าคุณครู คุณครูขา หนูไม่อยากสอบ หนูรู้สึกว่ามันยากเกินไป ลองเถอะลูก ลองจนกว่าจะรู้ว่ามันยาก แล้วเราก็จะได้พยายามทำให้มันได้ ไม่ใช่ไม่พยายามอะไรเลย อันนี้ครูไม่โอเค เนาะ วันนี้เราพูดถึง GAT กันเพียงเท่านี้ก่อนแล้ว อาทิตย์หน้านะคะ ครูก็จะมาพูดถึงการใส่สัญลักษณ์ตัวของ GAT เนาะว่า GAT เนี่ย GAT เชื่อมโยงเนี่ยมันมีการใส่สัญลักษณ์อะไรนะคะคำตอบมันจะออกมาในรูปแบบไหน ก็ไปติดตามกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะ